นี่คือแพรแถบเหรียญ Ribbon Bars ที่ประดับบนฉลองพระองค์ เรียงจากซ้ายไปขวา 1-2 เหรียญรัตนาภรณ์ Highest Royal Decorations 1. พปร ชั้นที่ 1 เหรียญรัตนาภรณ์ รัชกาลที่ 9 2. วปร ชั้นที่ 1 เหรียญรัตนาภรณ์ รัชกาลที่ 10 สร้างด้วยทองคำประดับเพชรทั้งดวง 3-7 เหรียญที่ระลึกพระราชพิธีสำคัญ 3. เหรียญพระราชพิธีสถาปนาสมเด็จพระบรมราชาธิราช 28 ธันวาคม 2515 4. เหรียญที่ระลึกเฉลิมพระชนมพรรษา 5 รอบ 28 กรกฎาคม 2555 5. เหรียญเฉลิมพระเกียรติ พระราชพิธีบรมราชาภิเษก 5 พฤษภาคม 2562 6. เหรียญเฉลิมพระเกียรติพระราชพิ